เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ INBBH นะครับ ที่ตอนนี้จะมาเล่นแมวกันอีกแล้วนะครับแมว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  นะครับ เราไม่ได้แค่มาจับธรรมดานะครับ เราจะมาเล่นแบบพิเศษครับ ชิงนี่คือ จิ้มจิ้มอ๋อ จิ้ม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  ขอโทษขอโทษ เจ็บปะเนี่ย แป๊บนึงครับ แมมเจ็บเปล่าแมม โอเคมาต่อเลย เมื่อกี้มือมันลั่นนะครับ ชิง เอ้ย โอเคนี่คือปากกา สงสัยต้องใช้ท่าไม้ตายซะละ ท่าไม้ตาย แปะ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  แปะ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  ดูอะไรแมม มีอะไรน่าดูแมม แปะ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  ไม่หนุกเลย มันต้องอันนี้ สักครู่นะฮะสักครู่สักครู่ <laughs> อันนี้มันต้องชอบ เพราะว่ามันเล่นกับไอ้นี่มา30 กว่าครั้งแล้ว อยู่ไหนวะ เจอแล้ว นะครับโอเค มันก็คือเจ้านี่นั่นเอง ถึงก็เดินหนี นี่น้องแมม น้องแมมคุยกับพี่หน่อยน้องแมม ไม่หนุกเลย พี่หมีเรานอนอยู่ช่างเถอะ อาวุธลับเลยแล้วรอบนี้อาวุธลับแน่นอน รอบนี้มันต้องเล่นแน่นอนครับ <laughs> ไม่รู้มัน ไม่รู้จะให้มันเล่นอะไรละ ใช่ต้องอันนี้ โอเคกลับมา นี่พี่เป็ดของเรานั่นพี่แมม พี่แมม กระตัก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 เฮ้ย แมวเริ่มโหดแล้ว มองหน้าหาป้อเธอหรือ อ่ะไปนอนด้วยกันเลย โอเคเลย โอเคลาคุณผู้ชมนะเร็ว มองด้วยสายตาเชียว เลียทำไมล่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูมือ ไปข้างนอกวะ เจอกัน